ร้าน Bew pakorn ช็อปจำหน่ายสินค้าใน map animedefenders มีทั้งตัวละคร Secret buff Almighty ตัวธรรมดา gem และ reroll หรือหากใครเล่น map Toilet Tower Defense map Blox Fruits ก็มีสินค้าจำหน่ายอีกมากมายเช่นเดียวกัน บริการรวดเร็ว ส่งไว หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับเราอยู่กันในแบบ Anime Last Stand อีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวต่อเนื่องเลยนะครับผมจากตัวที่แล้วนะครับผม นั่นก็คือซามัสร่าง Evo นะครับผมนี่เลยซามัสสึนะครับผมร่าง Evo นะครับเป็นฟิลไคนะครับผม Full Power นะครับผมระดับ Ultimate นะครับแล้วก็ buff กิจด้วยเก็บคิวครบแล้วนะครับผมตอนแรกเนี่ยคิวมัน สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมตอนนี้เหลือประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นห้าพัน หรือ หมื่นหกพัน นี่แหละนะครับผมนี่เลยนะครับในการรีวิวนะครับผม stat เนี่ยก็จะเป็น เอส เอส ในส่วนของ damage เนาะอุ้ย เอส เอส หมดเลยนะครับผมระยะ cooldown หมดเลยนะครับ เอส เอส นะครับผมเอาสุดจัด skill T เนี่ยก็จะเป็นอัพสายสายคีนะครับผม skill คี skill three อัพสายคีนะครับผมอ่ะในส่วนของ blessing นะครับโอ้โหอ่ะใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ จะบอกว่ามันจ้าซะเหลือเกินนะครับผมอาจจะปิดอาจจะหลับตาสักแป๊บหนึ่งนะครับไม่งั้นมันจะจ้า โอ้ดันไดก็เป็นเทพได้นะซามัสพอพอพอเอา blessing ออกนะครับ <laughs> ไม่ไหวจริงๆมันแสบตาเกินอ่ะอ้าวตัวนี้นะครับผมวิธีการหานะครับ เราก็ต้องหาซามัสก่อนนะครับซามัสตัวหนึ่งนะครับอ่าซามัสเนี่ยก็จะหาได้จากการ summon นะครับผม summon ตู้สองนะครับซามัสเนี่ยจะเป็นระดับ Celestial นะครับผมตู้สองนะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นโกคูแบ็กนะครับผมโกคูแบ็กเนี่ยหาจาก raid นะครับ raid ใหม่เลยนะครับผมนี่ act หกนะครับนี่เลยนะครับผมโกคูแบ็กอยู่ในนี้นะครับโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ผมโดนการันตีนะครับหมายถึง ไอ ดี ผมนะอันนี้ ไอ ดี ไอ ดี คนดูไม่รู้ว่าจะโดนการันตีด้วยเปล่าแต่ได้มาสองตัวนะครับผมของ Evo ของแต่ละตัวก็ตามนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับเนาะประมาณนี้นะครับผมส่วนวิธีการที่จะได้ Evo ร่างนี้มาได้นะครับก็คืออย่างแรกนะครับเราต้องไป Evo ในส่วนของซามัสนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองนะครับมาซื้อโทเทมของนี้สามอันให้ครบนะครับผมอย่างที่สามนะครับผมก็คือลง raid ให้ครบสามตานะครับผมส่วนอย่างที่สี่อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือต้อง Evo ในส่วนของโกคูแบ็กนะครับใช่ไหมอ่ะใช่โกคูแบ็กต้อง Evo โกคูแบ็กก่อนนะครับโกคูแบ็กนะครับเนี่ยตัวเนี้ยต้อง Evo ก่อนนะครับให้เป็นร่างสีชมพูร่างนี้นะครับผมนี่เลยนะครับพอ Evo เสร็จแล้วปุ๊บให้ไปหาซามัสนะครับผมซามัสอยู่นี่นะครับนี่อยู่ตรง shop นะครับผมนี่แล้วก็มาคุยกับซามัสเลยครับผมเขาก็จะให้ของ Evo มานะครับผมเป็นรูปคล้ายๆแบบอ่าวงแหวนประมาณนั้นนะครับผมเนาะก็ ไอ ดี นี้นะครับผมไปเป็น ไอ ดี ของน้องเคนะครับผมน้องเคส่งรหัสมาให้รีวิวเนาะก็ขอบคุณน้องเคมากเลยนะครับผมขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในตัวเกมกันเลยนะครับผมว่าซามัสเนี่ย damage เวอร์ขนาดไหนเห็นคนบอกว่าโคตรเวอร์เลยอ่ะ ไปสำหรับใครที่อยากจะฟาร์ม reroll ใน map Anime Last Stand นะครับผมและไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับวันนี้ผมขอเสนอนะครับ UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและก็สะดวกสบายขึ้นนะครับผม UgPhone นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถปล่อยบอท auto farm เกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอมนะครับผมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับเพราะกลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับผมราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละสิบบาทนะครับถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลดตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับผมหรือใส่โค้ดนะครับ ยู จี เก้าสี่ ตัวนะครับผมเพื่อรับส่วนลดยี่สิบบาทต่อหนึ่งครั้งนะครับมาครับผมเราก็เข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะครับผมค่าวางของซามัสนะครับอยู่ที่ สามพัน เลยนะครับผมโอ้ค่าวางเท่ากับพวกตัว godly เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าวงโอ้โหวงมันใหญ่เลยขนาดนั้นวะน่ะอ่ะระวังตัวนี้นะครับ อ่า เริ่มมานะครับผมก็จะเป็น Circle แอล อี นะครับผมเราดู skill กันหน่อยดีกว่านะครับเป็นประมาณไหนเมื่อกี้เหมือนเห็นยิงเป็นเลเซอร์นะ เลเซอร์แดงๆนะครับอ๋อได้อยู่ได้อยู่นะครับผมแล้วก็มีระเบิดอย่างนี้นะครับผม อ่ะตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นธาตุพืชนะครับผมแล้วก็ตีติด fear ด้วยนะครับ ในส่วนของ passive นะครับผมตัวนี้นะครับ Device Vision นะครับผมเอ้ยพูดผิด Device Fusion นะครับผม Get Strong After Every ห้าสิบ คิวนะครับผมก็จะเอ่อ damage เพิ่มขึ้นทุกๆห้าสิบ คิวนะครับอ่ะเราเรามาดูเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเพิ่มขึ้นจริงไหมเพิ่มขนาดไหนทำไมเขาไม่บอกนะว่าเพิ่ม damage ทุกๆเท่าไหร่นะแบบกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับว่ามัน ห้าสิบ คิวใช่ไหม ตอนนี้ damage เนี่ยหกล้านสามนะครับผมอ่ะเรารอรอดู อุ้ยหกล้านสามหกหมื่นเป็นหกล้านสี่สองหมื่นโอ้ โห อุ้ย damage เวอร์นะคิดว่าน่าจะเวอร์นะเนี่ย อ่ะ มาดูครับผม damage เริ่มต้นนะครับผม หกล้านสี่แสนสองหมื่นนะครับผมเนาะ วงแล้วก็วงการโจมตีเนี่ยห้าสิบสองจุดแปดนะครับผม cooldown หกจุดแปดห้านะครับอันนี้คือ skill ตันเอ่อ skill ทีตันแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับลืมบอกเลยว่าวางปุ๊บตีไฮบริดปั๊บนะครับผม อ่ะอัพค่าต่อไปครับผมใช้เงิน ห้าพัน นะครับ damage สิบล้านนะครับผม วงการโจมตี ห้าสิบเจ็ดจุดแปด นะครับผม cooldown หกจุดแปดห้า เท่าเดิมนะครับผมอัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ damage สิบสี่เกือบสิบห้าล้านนะครับผมวงการโจมตี หกสิบสองจุดแปด นะครับผม cooldown หกจุดแปดห้า เท่าเดิมนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงินหมื่นหนึ่งนะครับ damage ยี่สิบล้านแล้วโอ้โหโอ้ยแล้วเหมือน Circle แอล อี มันใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยหรือคิดไปเอง damage ยี่สิบล้านนะครับผมวงการโจมตีเนี่ย หกสิบเก้าจุดสี่ นะครับผม cooldown เนี่ยเท่าเดิมนะครับผมอัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน สองหมื่น นะครับแล้วก็เปลี่ยน skill ด้วยนะเป็น God Lightning นะครับ ดู skill หน่อยสิเป็นยังไงบ้าง โอ้ อ่ะฮะก็ได้อยู่ปะ <laughs> ก็ได้อยู่แหละก็ดีกว่าลูฟี่อยู่ ไหนดูใหม่สิส่งแสงไปปุ้งระเบิดอ๋อโอเคโอเคนะครับ damage นะครับผมก็จะเป็น ยี่สิบห้าจุดเก้า ล้านเกือบ ยี่สิบหก ล้านเลยนะครับผมวงการโจมตี เจ็ดสิบหก เลยโอ้แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับผมอัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน สามหมื่นห้าพัน นะครับ damage เนี่ย สามสิบสี่จุดหก นะครับผมวงการโจมตี แปดสิบสองจุดหก นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับโอ้โหระยะมันจะไกลไปไหนวะเนี่ยนี่ขนาดไม่มีสุคุนะแล้วนะอัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน ห้าหมื่น นะครับ damage เนี่ย สี่สิบสามจุดสอง นะครับผม สี่สิบสามจุดสอง ล้านนะครับวงการโจมตีเนี่ย แปดสิบสองจุดหก เท่าเดิมนะครับผม cooldown เท่าเดิมเลยนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน หนึ่งแสน อุ้ยอัพแพงอยู่นะแล้วก็เปลี่ยน skill ด้วยนะครับผมเป็น Double Table นะครับผม Double Turbo นะครับเป็น Full เอ โอ อี Very good ไหนดู skill หน่อยสิโอ้นี่ไงระเบิดพลังของเขาอะซามัสอะโอ้ Full เอ โอ อี ว้าวเอาจัด damage นะครับผม ห้าสิบสี่จุดหก ล้านนะครับผมวงการโจมตี เก้าสิบจุดเก้า นะนี่ไม่มีต้องพูดก่อนนะไม่มี buff สุคุนะนะครับเนี่ยไม่มี off อะไรด้วยนะครับไม่มีแบบโซด้วยนะอุระยะมันเวอร์จัด cooldown นะครับผม หกจุดสองสาม นะครับผมอัปเกรดเข้าต่อไปครับผมใช้เงินแสนห้านะครับก็อัพแพงอยู่นะครับ damage เป็น หกสิบห้า ล้านนะครับผมแล้วก็วงการโจมตีเท่าเดิมนะครับ cooldown เท่าเดิมเลยนะครับผมอัปเกรดเข้าต่อไปครับผมใช้เงิน สองแสนห้าพัน นะครับโอ้โห สองแสนห้าพัน นะ damage เป็น แปดสิบเจ็ด ล้านแล้วนะครับวงการโจมตีเท่าเดิมนะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับผมอัพขั้นต่อไปครับผมใช้เงินล้านสองอุ้ยอันนี้ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมล้านสองโอ้โห damage ตอนนี้นะครับผมเป็นล้านแปดนะครับร้อยแปดเอ้ยไม่ใช่ล้านแปดสิร้อยแปดล้านนะครับผม damage ตอนนี้นะแล้วก็วงการโจมตี เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับเวอร์ <laughs> คูดลด cooldown นะครับผม ห้าจุดหกศูนย์ นะครับโอ้โอ้อัพแพงแต่แรงจัด แล้วก็จะมี skill กดด้วยนะครับผมเป็น Final Judgment นะครับผมการพิพากษาครั้งสุดท้ายนะครับผมโอ้ยการพิพากษา The Final Judgment นะครับเราไม่รู้นะว่ามันเป็นแบบไหนเดี๋ยวแป๊บนึงขายทิ้งก่อนเรามาวางตรงนี้ก่อนอยากรู้ว่ามันตีแบบว่าทั้งทั้ง map ไหมเป็นแบบเป็นนักทั้ง map หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้เสร็จก่อนอ่ายังยังไม่ได้กดเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตนะปกติถ้ามอนเข้ามอนเข้าวงเนี่ยมันก็จะตีแค่ตรงที่ขอบวงใช่ปะลองสังเกตนะมันตีไปทั้งแถวเลยเพิ่งสังเกตเหมือนกันมันตีไปทั้งแถวเลยดูนะรอดูนะ เฮ้ย หายไปเลย ทั้งแถวเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วพี่ พี่ bug หรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม bug หรือเปล่าพี่ bug ใช่ไหม ตีเกินวงอ่ะพี่ พี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ มาหูแล้วมันหายทั้งแถวเลย เดี๋ยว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 ขายทิ้งก่อน ขายทิ้งก่อน ขายทิ้งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวรีรี speed ก่อน ขายทิ้งก่อน เอามาไว้หน้าหน้านี้เลยนะ เอาไว้หน้านี้เลยนะ เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละซามัส อย่างนี้โกงนะ อย่างนี้เรียกโกงนะ อย่างนี้เรียกขี้โกงนะ อ่ะเดี๋ยวดูดูโจมตีนะ ดูดูโจมตีนะ เฮ้ย อุ้ย ตัว ตัว วู อาจจะเป็นระเบิดทั้ง map ไง ไม่ อันนี้ไม่ใช่ skill กดนะ อันนี้ไม่ใช่ skill กดนะครับ บอกก่อนไม่ใช่ skill กดนะ นี่มันเป็นท่าโจมตีนะ โจมตีธรรมดานะ อันนี้โจมตีธรรมดานะ ไม่ใช่ skill กดนะ ยังไม่ได้กด skill กดนะ ไอ้ Final Judgment อะ โอ้โห มันหายไปทั้ง map เลย เวอร์ เราไม่ได้ เฮ้ย มันเกินเกินไปละ เกินไปละ จริง มันเกินไปละ ตัวมันเวอร์อะ เอ้ย มันต้องมีการแก้ bug ป่ะอย่างเงี้ย หรือยังไง มันต้องมีการแก้ bug วะ มัน bug หรือเปล่าเนี่ย มันอยู่นู่นนะ มันตีตรงนี้นะ bug เดี๋ยวก็แก้โอ้ผมว่า bug แน่เลยว่ะ เอาเดี๋ยวรอเขาแก้อีกทีนึงนะครับผม อุ้ย อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า react เวอร์นะครับ แต่มันจริงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวไหนทำแบบนี้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู skill กดกันนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบว่า เอ่อ full แบบ full map หรือเปล่าครับ ทั้ง map หรือเปล่านะ อ่ะ กดไปเลย เดี๋ยวเราดูที่เอฟเฟกต์ด้วยว่าประมาณไหนนะครับ อ๋อ มันคือนักครับ มันน่าจะเป็นนักนะ เหมือนประมาณว่ามันมันคือระเบิดทั้ง map นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าระเบิดทั้ง map เนี่ยมันกี่เอ่อ damage เท่าไหร่นะครับผม โอ้ก็ได้อยู่ได้อยู่ damage ทั้ง map นะครับ มี cooldown อยู่ที่ สองพัน วินะครับ ถ้ามีคูณสามเนี่ยก็ประมาณ หกร้อย วิ หกร้อยเจ็ดสิบ แปดร้อย เอ่อ ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย วิประมาณนั้นนะครับ แต่ไอสิ่งที่เวอร์กว่าคือมันตีตรงนี้ แต่มันไปหายไปทั้งแถว ได้ไง เกม bug แน่เลยวะน่าจะ bug นะ ได้อยู่เท่ากับ ได้อยู่เท่ากับ ไม่รู้ <laughs> โอเค ก็ โอ้โห มันเวอร์อะตัวมันเวอร์อะ ดูดิ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับเอ่อในส่วนของการรีวิวซามัสร่าง ultimate นะครับโอ้โห เป็นธาตุพืชที่เก่งโคตรเอ้ย ตอนแรกคิดว่าไม่เก่ง ตอนนี้คิดว่าเก่งแล้วอะ <laughs> เก่งจัดเลย โอ้ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันครับผม